สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับผมอีกแล้วข้าวปั้นปลา Channel คนหลุบรอคนเดิมคนเดิมมื้อนี้พามากินลาบพี่น้องนี่ลาบเขาเบิ่งเมียยับมาเบิ่งใกล้ๆลาบ อืม ผักหลากหลายอืม ลูกดอ อูเพลีย ของแซ่บ ของดีอืม ใส่อูเพลียจะบากกันนะพี่น้อง อืมขมมัน ผมขิงว่ะ อืม ว่าไงพี่น้อง สดลาบสดลาบ ลาบแดง อืม คักพี่น้องคักเลย คักขนาดพี่น้อง ผักก็ไม่หลายอย่าง ผักซี่ โหระพา ใบบัวบก อืมใช่ครับพี่น้องลาบมั่ว กระเทียมห้วยลงเลยพี่น้อง เอาอูเพลียต่อ โอ้ดีแฮง เพิ่นใส่เลือดพร้อมแล้วพี่น้องให้เดี๋ยวมันข้นๆ มันจังข้นครับ โอ้ ครับ เลยหลายหลายพี่น้องเจ็ดสิบบาท ร้านประจำผม อยู่หมองตลาดประชานิเวศหนึ่งนี่พี่น้องหลายแห้ง ป้าเพิ่นให้หลายแห้งป้ากับลุงเนี่ย คุ้ม อืมเผ็ดดีดีครับ ลูกค้าเพิ่นก็หลาย ทั้งไล่แม่นจักจะพูดอายะอยู่ ผมพาฝนนี่เบิ่งหัวเปียกนี่ฝนตกๆนี่เมียเปิดไว้เบิ่งนั่งฝนตกนี่ เนาะ ฝนตกๆแล่นไปซื้อมากันนี่พี่น้องเอ้ย แล่นพาฝนไปไปนั่งถ่ายเพิ่นติดลูกค้าหลายลูกค้าเพิ่นหลาย แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม นี่ มันนิ้วแปะเอานิ้วแดงๆเห็นไหมพี่น้อง อืม แบบนี้ จะบ้องสูบอ่ะ อร่อยจริงๆนี่อูเพลียนี่แซ่บแห้งพี่น้องแล้วก็ ลาบนี่แซ่บ ผมให้เบิ่ง เออ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับ อร่อยจริงๆ โอเค.